ໄປ ເອື້ອຍໝີມາແລ້ວ.
ສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้น้องน้อยก็มีข่าวดีจะมาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เอื้อยหมีเพิ่นจะข้ามมาแต่ประเทศไทยเพื่อมาหาครอบครัวเนาะมื้อนี้ น้องน้อยรู้สึกดีใจหลายพี่น้อง แบบว่า เฮาแบบบ่ได้เห็นกันดนเนาะ ก็เห็นตอนที่อั่นน้องน้อยพาแม่เพิ่นไปโรงหมออยู่มุกดาหารเนาะ เห็นก็เห็นแป๊บเดียวพี่น้องเอ๋ย แบบเฮาก็มีความรู้สึกคิดฮอดเอื้อยหลายเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปทำงานที่ประเทศไทยก็ดนแล้วเนาะ คือแต่กี้เพิ่นก็ตอนที่ยังบ่มีโรคระบาดเพิ่นก็มาก็ประมาณเดือนละครั้งหรือว่าสองครั้งเนาะ เฮาก็สิมาท่าลัดรถเมล์ของเอื้อยหมีเนาะว่าเพิ่นจะฮอดประมาณจักโมง เพิ่นว่าเพิ่นออกมาแต่อันประเทศไทยเนาะประมาณแปดโมง น่าสิฮอดนี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมแรงหลายเนาะมื้อนี้เนาะ น้องน้อยก็เลยมาลี้ลมก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเสียงลมเข้าไปในคลิปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ก็หลังจากที่คลิปเอื้อยหมีเพิ่นได้เล่าประวัติของน้องน้อยเนาะออกไปก็มี เอฟ ซี หลายท่านได้รู้จักชื่อลิ้นของน้องน้อยก็คือชื่อนุ้ยเนาะ แม่นแล้วฮ้องนุ้ยก็ได้พี่น้อง แบบว่าเห็นซะว่าน้องน้อยเป็นเป็นน้องเนาะ เอิ้นน้องนุ้ยก็ได้ และก็สิ่งที่เราจำความบ่ได้เอื้อยหมีก็ได้เล่าสู่ฟัง เราก็รู้สึกซาบซึ้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่น้องน้องน้อยจำได้ก็คือเอื้อยหมีเอื้อยนางเพิ่นได้อุ้มได้เอาเราเนาะ แล้วก็พาไปอาบน้ำอิหยังต่างๆเนาะ และก็สิ่งที่เอื้อยหมีได้เว้าก็คือน้องน้อยบ่สู้ได้ปรึกษาเอื้อย หรือว่าบ่ได้สู้เว้ากับเอื้อยเนาะ ถ้าอันใดเราแบบพอเว้าเราก็เว้า แบบว่าอันใดที่เราอยากปรึกษานะพี่น้อง แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็บ่อยากบ่อยากบ่อยากเว้าสู่เอื้อยฟังเนาะ เพราะว่าเอื้อยเป็นคนคิดหลาย เราแบบว่าพอเราพอแก้ไขได้เราก็แก้เนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ แล้วก็แนวใดน้อบาดนี้ <laughs> รู้สึกดีใจแบบจนเว้าบ่ถูกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครอบครัวเราจะได้พ้อกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เอื้อย อ้าย น้องเนาะมื้อนี้ แล้วก็แม่นำพี่น้อง จั่งเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเอื้อยหมีจะฮอดตอนประมาณจักโมง แล้วก็จะมีของฝากหยังมาฝากน้องแหน่เนาะ ไปเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ตอนนี้ไอ้หมีเพิ่นก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ลงอยู่หน้าวัดเลยเนาะแบบ <laughs> เว้ากันบ่อนหนึ่งไปลงบ่อนหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเอ้า วันนี้เฮาก็สิเอาล้อนี่แหละเนาะไปฮับเอาเอ้ยหมีเฮา ไปฮับเอาของฝากพี่น้องเอ๋ยนี่ล้อเฮา <laughs> ไปเฮาไปเบิ่งนำกันเลย ไป ไอ้หมีมาแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ไอ้หมี
สบายดี สวัสดีพี่น้อง สาวมีกาวมาฮอดแล้ว ลงรถแกน้องสาวมาหับน้องหล่า <laughs> กำลังสีขนเครื่องใส่ล้อเมื่อพี่น้อง
เอาล้อมาพี่น้องเอ้ยซาเล้งเฮาน้ำมันเบิดพอดีเนาะ
แม่นไป
เดี๋ยวเฮาสิขนเครื่องขึ้นเลย
มาบ่ทันตอนที่ว่าเอ้ยหมีเพิ่นกำลังสิลงจากรถเนาะ
แม่น
มาบ่ทันกะเวลาบ่ถึกพี่น้องเลยมาฮอดก่อนเวลามื้อนี้
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเอ้ยหมีเพิ่นสิได้ของฝากของต้อนหยังมาฝากเฮาแน่เนาะ
อันนั้นเป็นกระเป๋าหยังเนาะกระเป๋า
ขอสุก
กระเป๋าเสื้อผ้าพี่น้อง
ใหญ่แท้ กระเป๋าเสื้อผ้า
กระเป๋าเสื้อผ้า
เฮาสิ
มาหลายวันพี่น้องเลยก็เลยเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาหลายวันนี่
เมื่อหาแม่ว่าก็เด้อบัดนี้เด้อ
ไป ไปกันเลย
ไปพี่น้อง ได้อยู่บ่ละ แข่งได้น้องค่ะพี่น้อง
มื้อนี้กะลมแฮงแท้แฮงว่าพี่น้อง สาวสุกกะออกมาลัดกับน้องน้อยเนาะลัดเอ้ยหมีเนาะ ถ้าว่าซาเล้งเฮาน้ำมันบ่เบิดนะคือสิแบบ มาไวทันเอื้อยเพิ่นอยู่ อันนี้ฝ่ายว่าสุกโล เอาสุกขึ้นโนนสุกขึ้นโนนซอยกันเลย
ยันมาเลยเอา มาก็เลย
เอ้ยหมีย้านหมา
บ่ได้ถือกันเลย
โอ้ ตอนนี้ก็บดให้เฮาแล้ว แดดอ่อนแล้ว
ฮอดแล้ว ย่านหมา
มาฮอดแล้วมาก็ต้อนรับเฮาอย่างไวเลย
ตอนนี้มาบ่ถือเสียเลยใช่ไหม
โบ
ป้าพี่น้องสามสมุนเฮายืนรอเลยเลียนแถวคักแท้
โบ โบ โตเกียวแล้วนี่
<laughs> ตัว ตัวว่าเอ้ยมีเป็นโตเกียว พี่น้องมาเบิ่งเนาะเพิ่นสิจื้อบ่เพิ่นสิจำกินบ่
เกี่ยวไหม เกียว
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
ต้นโตเกียว
โต โซนโบ อ้าชิเจ้า
โตเกียว
เออบ่เฮา อ้าพี่น้องตามก้นต้อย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 เลยบัดนี้
โตเกียวเลย
ตัวเกียวว่าซั่น ตัวน้องหมาว่าเอ้ยมีเป็นตัวเกียว <laughs> ดมก้น <laughs> ดมกลิ่น
ตอนนี้แม่ว่าเพิ่นก็เกี่ยวข้าวอยู่เนาะพี่น้องบ่ฮู้แม่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเอ้ยหมีมาฮอดแล้วเนาะ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวปลูกดอกพี่น้องมื้อนี้ก็ เฮาสิ พาไปหา พาเอ้ยหมีไปหาแม่ก่อนเนาะ หมาบ่เห่าเพราะว่า เอ้ยหมีคล้ายๆโตเกียวเนาะ <laughs> แปลกหลายพี่น้องเอ้ย ไปหาแม่ก่อน ข้าวเริ่มสุกแล้ว แล่นเลยแล่นเลย แล่นเลยแล่นเลย <laughs> แม่เห็นแล้ว
เกี่ยวเข้าเกี่ยว แล้วมันเกี่ยวคนนั้นเนาะ เกี่ยวบ่ เออก็บ่ได้เมื่อยแต่หาเกี่ยวนี่ลูก เออเออเออโอ้ยลูกเฮ็ดอะไรเจ้าแต่โควิดก็บ่ได้มาเลยลูกจ้าแม่ก็ดีใจเมื่อประหยัดนะลูกเอ้
ดีใจ
ยเออ
เอาบ่มา
ดีใจ
เออแม่จะอัน เจ้าบ่เอาเกี่ยวมาอีกอันหนึ่งลูกแม่จะเกี่ยวให้มันแล้วเจ้าอันนั้นก็ขึ้นน่ะเออ
อืมเอา แม่เพิ่นมาลักเกี่ยวข้าวคนเดียวพี่น้องสาวมีมากะอันแม่เพิ่นบ่ได้ออกไปลัดเนาะมีแต่อันน้องน้องโหน่งออกไปลัด
เออ เออ
แม่นแล้ว
แม่จะเกี่ยวเข้ามันพอเกี่ยวแล้ว
ถามว่าแม่ไปไสแม่มาเกี่ยวข้าวคนเดียว เป็นหยังแม่ย้ำมันอันบ่ทันบ่นี่
อัน แม่มันบ่ทันผู้ผู้มันสุกแล้วผู้ผู้มันเอิ้นไปเกี่ยวก็เลย
ย้านบ่ทันพี่น้องเอ้ยข้าวสุกเบิดแล้ว
เออเข้าสุกมาแล้ว
เพิ่นว่าให้อันรอแล้วบุญเนาะพี่น้องแล้วจังแต่ละคนก็สิรวมตัวกันมาเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
แม่น แม่มาบ่เฮาเอ้ยหมีเลยได้
เออ
คิดว่าโตเกียว
เออเออ
แม่ฮะว่าบ่เปิดแมสดีบ่หมาจังบ่เห่า
เจ้า
ป้าแม่ไป ไปนั่นก่อนบ่ เออ
แม่ฟ้าวเล่งเกี่ยวเข่าพี่น้อง
เฝ้าลิงนี่เนาะผาดเข่าเพิ่นกับปะไว้นี่พี่น้องเอ้ย
ไป
ผาดเข่า
ในไปแล้ว
ไป ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซ่าแล้วเนาะพี่น้องคือว่าแม่เพิ่นก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้ว เพราะว่าคิดฮอดลูกสาวหลายพี่น้อง
อืม ลูกสาวเราก็ขึ้นมาแล้วเกี่ยวกับข้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
เนี่ยคือของฝากของตอนที่เอื้อยเพิ่นซื้อมาฝากน้องๆเนาะวันนี้เนาะ
มีอย่างไรเนาะลุ้นขนาดพี่น้องเอ้ย
ให้สาวซุกเปิดเลย
อันเอ้ยเพิ่นกาบ่ได้มามาบ้านหลายปีแล้วพี่น้อง เป็นจังไดแปลกหูแปลกตาไปหลายบ่
แปลกหูแปลกตาไปหลายหลายปีแล้วพี่น้อง
อ่า พี่น้อง
สี่ปีแล้ว
ทาร์ตไข่ของโปรด เฮ้ยน้องน้อย
สุดยอด
กำลังหิวข้าวเลย อ่ามีข้าวปุ้นอีกพี่น้อง
อืม
แพ็คแพ็คเท่าไหร่มี
แพ็คหนึ่งเก้าห้าบาท
อ่าบ่ได้แพ็คบ่ได้เนาะ
อืม
แบบเป็นตะแพงขนาดเลย
มีเท่าไรจ้ะ
จังว่า แบบเขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นโลบ่ได้เฮ็ดขายเป็นแพ็คแบบนี้ อันนี้หาคัก
อืม
ป้ามีแอปเปิลใหญ่แม่
โอ้ ใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง
อันนี้กินแล้วตัวหนึ่ง
สาวซุกสิปาดซิมต่อเนาะก็สิกรอบๆเนาะ
อืม
อันนี้น้ำพริกน้ำพริกอัน
น้ำพริก
ปลาร้าบอง
อ่ากำลังหิวข้าว
ปลาร้าบองเอ้ยคั่วเรียบร้อยเฮ็ดซุปเรียบร้อยแล้ว
ก็แต่เซฟเนาะ สาวซุกมักแค่ได้นี้หม่องกับข้าว
จำเลย
แม่ก็เคยเห็นบ่
ปลาโต
อืมอืม
แอปเปิลใหญ่
คักเนาะ
โอ้คือใหญ่แท้ พี่สาวเพิ่นได้แอปเปิลมาสามลูกใหญ่เลย คักอีหลี โอ้ เนื้อเนาะเนื้อแดดเดียว
อันนี้เนื้อแดดเดียว
เนื้อหมูบ่เลย
เนื้องัว
และกะ
เออ
อ่าถั่วพู
เอ้ยอันถั่วผู้เอ้ยซื้อมาเอ้ยล้างเรียบร้อยเลยอันมาให้กินกับกระปุนเนาะ
อ่าคักขนาดเลยแต่กรอบๆเลย
สะอาดขนาด
กรอบๆกินกับข้าวปุ้น
พักเอ้ยล้างเรียบร้อยแล้วมา
อ่าพี่น้อง สุดยอดเล
โอ
ย
้
สามีเฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดมาสู่น้องกินเนาะ
เผ็ดมาจากฝั่งไทยเลย
ใส่อันปีกไก่ตุ๋น
อืม
แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อันนั้น
แต่แซ่บ
น้ำยาปลานิล
ตอนที่อัน ยังบ่มีโรคระบาดเนาะเอ้ยมีเพิ่นมามาตอนตอนนั้นมายามบ้านนะพี่น้อง เพิ่นมักเฮ็ดน้ำยาขนมจีนมาสู่น้องกินนะน้องน้อยติดใจขนาดเลยเพราะว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย
มักเฮ็ดน้ำ
สุดยอดเลย
น้องตลอด
แล้วก็เอาได้พักมาอีก
อืม
พักอันนั้นเนาะ แล้วก็สลัดว้าสะอาดคักแท้นี่
เมนูเนาะเมนูที่เอามาสู่ครอบครัวกินรอ
ไม่มีเพิ่นล้างแล้วเบิดแล้วเนาะ
รอติดตามรับชม
สะอาดเลยพี่น้องพร้อมรับประทานเลย
อืม
แซ่บ เอาเบิ่งต่อต่อไปเลย
แนวที่มาแกะ
นี่แต่ แนวแซ่บๆนิดใส่น้อยไม่อยากกินตัวนี้
ตัวนี้ เอาลองปาดให้แม่กิน
อันนี้มันหวานเอาเอาตัวอันตัวหวานน้อยให้แม่ซีมของตัว
หวานบ่ ตัวใดตัวหวานน้อย
ตัวใหญ่ซีมแม่นี่
อันนี้หวานบ่
บ่กินน้อยจะน้อยบ่กินหลาย
เอาซะ
แล้วจะกิน
เอาลองปาดเบิ่ง
ให้แม่เพิ่นกินซะก่อนพี่น้อง
<laughs> ลูกกินน้อยนึงคันว่าหวานก็เอากิน
สาวซุกกะซิซีเบิ่งก่อน
อันนี้ก็เป็น
อันนี้อัน
เนื้อวะ
อันนี้เป็นอันปลาตองเลย
ไก่
ขอชิม
เอามาให้แม่
อ๋อ
อ่ากรอบบ่แม่
หนึ่ง
ลาบบ่หน่อยอันนี้
บ่ปลาตองแบบเอือบเรียบร้อยแล้วเอามาให้
ปลาตองเอือบ
ให้แม่อัน ห่อใส่ใบตองเอาหนึ่งแซ่บได้แม่
อืม
มันเป็นคือท้องปลาตองอะนะ
แซ่บ
โดย
มักเรียบร้อยแล้ว
อืม
หวานกรอบแซ่บ
เออกินก่อนโลด
อ่าแซ่บ
อันนี้ เมนูเฮาเนี่ยแหละละอันนี้หอยแครงเลยลวกเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คืออัน
อืม
เมนูเฮาสิมากินกับผักนะพี่น้องเอ้ยอืม
หอยแครงกินกับ ผักเลย
เป็นหอยแครงเนาะ
หอยแครงกับน้ำจิ้ม
ปลาสุดยอดเลย
หอยแครง
อืม
แล้วก็อันนี้อัน ของโปรดของโปรดอันสาวซุก
โอ
อ๋อ
ของโป้รดน้องซุก
ของโปรดสาวซุก ให้
ทาโกยากิ
<laughs> ว่าใช่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยแต่ดอก
อ่า ถุงละโลวะเนี่ย
เห็นน้องซุกเพิ่นนั่นไปเลาะเซโนนะเพิ่นมาสู่ฟังว่าทาโกยากิกินครั้งแรกแซ่บขนาดเนาะสามี
อืม
แซ่บอีหลี
เห็นอยู่อันแมคโครก็เลยซื้อมาให้น้องชิม
ป้าพี่น้อง
อืม
มีซอสให้อยู่บ่เนี่ย
นุ้ยเคยกินแล้วบ่นี่ละ
มี เคยกินในตลาดเนาะ
เออ
แซ่บ
ลองชิมเบิ่งแม่สิแซ่บคือกัน
ก็แซ่บอีหลี
อ้าว
เอ้ยมีเพิ่นใส่กล่องโฟมแบบว่าเก็บความเย็นพี่น้องนี่อันเย็นเย็น
อืม
น้ำก้อนบ่
อืมมีแต่น้ำก้อนแล้วละมี
อืม
อันนี้นะ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
น้ำก้อนกระหลายพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้แหละ
มาแต่ไก่เนาะต้องใส่กล่องโฟม ตอนนี้ก็ลมกับโป้แห้งขนาด
แม่นแล้ว สุดยอด
ลมแห้งขนาดเลย
เอาน้องน้อยปิดปิด เดี๋ยวความเย็นสิออกเนาะนะเพราะว่าเราสิเก็บใส่กล่องโฟมไว้ก่อนเพราะว่าตู้เย็นเราแบบ ใส่ของได้บ่ค่อยหลาย
แม่นแล้วมื้อนี้โตเกียวเพิ่นก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นไปธุระเพิ่นก็ เพิ่นมาก็น่าสิดีใจเนาะเห็นอันเอ้ยหมีเพิ่นมาฮอดแล้ว บัดนี้ก็เฮาก็สิได้ให้เอ้ยหมีเพิ่นได้อาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเนาะพี่น้องจังใดก็ดีใจหลายเนาะที่เอื้อยเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานแบบอย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ยดีใจบ่แม่
อืมดีใจหลาย
สาวซุกทั้งดีใจทั้งแซ่บพี่น้องจนบ่เว้าหยังเลยแซ่บกรอบอีหลี
แม่นแล้วซึ่งว่าสิเป็นเมนูเมนูใดก็สามารถติดตามรับชมที่ช่องเอ้ยหมีได้เลยเนาะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบบุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family ให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้อง สบายด
สบายดี
ี
สบายด
บา
ี
บ๊ายบาย
ย